นะครับผม สวัสดีครับ ช่อง Rc ลานมันซิ่ง Rc by ลานมันซิ่งครับผม นี่นะวันนี้ทำจากลังนะครับ นี่ลัง เอาฝามันนะครับ ตัดตรงฝามันมาพับพับก็ตัด นี่ครับทำฉากตกแต่งครับ อันนี้เป็นนี่ครับชั้นสองนี่ครับ อันนี้พลาสวูดที่ซื้อไว้นานแล้วครับ เพิ่งหาเจอ แล้วก็มาทำบันไดนี่ครับ อันนี้ทำห้อง นี่ครับผม โอ้ร่วงร่วงร่วงเมฆร่วงเมฆร่วง นี่นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางครับ อันนี้หาไม้จิ้มฟัน เอ้ย ไม้จิ้มฟัน ไม้ลูกชิ้น ไม้หมูย่างอะไรก็ได้ครับ มาเสียบติดกาว อันนี้ขี้เกียจหาครับเลยใช้เส้นพลาสติก นี่นะครับผมต่อตรงนี้ นี่บันไดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเหลือพ่นสีให้มันนี่ครับ แต่เสาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไปก่อนต้นแบบนะครับ จอดรถได้หนึ่งคัน ตรงนี้ จอดรถได้หนึ่งคันอันนี้จะทำเป็นห้องครับ ห้องเก็บอะไรตัวนี้นะครับเศษพวกยางรถเก่าๆนะฮะนี่ครับผมโอเคจะประมาณนี้ อันนี้ว่าจะทำขาขี้เกียจทำนี่นะครับวางเฉยๆเอาทรง นี่นี่ครับนี่มันมียางอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาวางนี่ครับ ชั้นสองยางวางบนชั้นสองอันนี้ตู้นี่ครับมาวางนี่ครับ ตู้กับข้าวเข้าไหมแต่มันจะมีอะไรนะนี่ครับผมประมาณนี้ครับคอกซิ่งคอกซิ่งอันนี้ลืมวัดรถนะครับทำคานไว้ให้มันแข็งครับไม่ให้กระดาษลังมันหักครับเพราะว่ากระดาษลังมันอ่อนเราก็ต้องดามนี่ครับอย่างนี้ให้มันแข็งแรงครับแต่ก็พอดีครับพอดีรถวุดวิดนิดนึงนี่ฮะนิดเดียวนี่ปาดออกนิดนึงครับนี่ครับผมโอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวทำสีเสร็จเดี๋ยวมาชมครับ